ผู้หญิงอ่อนแอ แต่ผู้เป็นแม่นั้นแข็งแกร่ง ความทุ่มเทในการต่อสู้ของแม่เพื่อปกป้องลูกของมัน สัญชาตญาณของผู้เป็นแม่ที่แข็งแกร่งได้ช่วยชีวิตลูกน้อยไว้ด้วยพลังเหนือมนุษย์ สัญชาตญาณของแม่คือแหล่งกำเนิดแห่งพลังที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ สัญชาตญาณของแม่ได้ถูกสืบทอดต่อกันมาจากแม่สู่แม่และจากแม่สู่แม่อีกที สัญชาตญาณนี้มีจุดเริ่มต้นมาจากที่ไหน กาลาเทียบทที่ 4 ข้อที่ 26 แต่ว่าเยรูซาเล็มซึ่งอยู่เบื้องบนนั้นเป็นไทเป็นมารดาของเราทั้งหลาย จุดเริ่มต้นมาจากพระเจ้าพระมารดาผู้ทรงเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตทั้งปวง